ช่องทางการตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาล ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หนึ่ง เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอช เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง จากนั้นเลือกเมนูคำว่าสำหรับประชาชน สาม เลือกเมนูคำว่าตรวจสอบสิทธิ์หลักประกันสุขภาพ สี่ จากนั้นกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ห้า ก็จะสามารถทราบถึงสิทธิ์ของตนเอง ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านไลน์สปสช หนึ่ง ค้นหาสปสช เพิ่มเพื่อน สอง จากนั้นเลือกเมนู สาม เลือกตรวจสอบสิทธิ์ สี่ จากนั้นกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย ห้า ก็จะสามารถทราบถึงสิทธิ์ของตนเอง ตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันสปสช หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันสปสช ดาวน์โหลดได้ทั้งในระบบ Android และ iOS สอง จากนั้นลงทะเบียนแอปพลิเคชันสปสช กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน สาม เลือกตรวจสอบสิทธิ์หลักประกัน สี่ เลือกตรวจสอบสิทธิ์สำหรับบุคคลทั่วไป ห้า จากนั้นกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย หก ก็จะสามารถทราบถึงสิทธิ์ของตนเอง สามารถติดต่อด้วยตนเองที่สถานพยาบาลใกล้บ้าน ในวันเวลาราชการ หรือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต หนึ่งถึงสิบสอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง